กราบสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ข้อคิดจากแชมป์โลก จากบทความชีวิตเป็นของเรา อยู่ที่เราเลือกมัน ในค่ำคืนหนึ่ง หลังจากไมค์ไทสันได้ชนะแชมป์โลก เขาและเพื่อนสนิทไม่กี่คนก็ได้ชักชวนกันไปดื่มกินที่ผับ ซึ่งไม่ไกลจากที่พักของเขา เขาดื่มกินกันได้ไม่นานนัก ก็มีขี้เมาเจ้าถิ่น เดินมาที่โต๊ะของไมค์ไทสัน ขี้เมาได้ประกาศท้าชกกับไมค์ไทสัน ไมค์หันไปยิ้มให้กับขี้เมา แล้วบอกกับเด็กเสิร์ฟว่า เช็คบิลฉันจะกลับแล้ว เขาวางเงินค่าเหล้าไว้ที่โต๊ะ แล้วเดินออกมาจากผับทันที เพื่อนๆของเขาต่างมึนงงและสงสัยกับสิ่งที่ไมค์ไทสันทำ เมื่อถึงลานจอดรถ เพื่อนๆของไมค์ถามเขาว่า นายเป็นแชมป์โลก นายสามารถคว่ำหมอนั่นได้ในหมัดเดียว แล้วทำไมนายถึงไม่สู้ ไมค์ไทสันหันมาบอกกับเพื่อนว่า เราไม่จำเป็นต้องชนะทุกคน โดยเฉพาะชัยชนะที่ไร้เกียรติและรางวัลใดๆ ชนะขี้เมาคนหนึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ฉันได้ภาคภูมิใจ ฉันเป็นแชมป์โลกได้สำเร็จแล้ว ไม่มีอะไรต้องพิสูจน์อีกแล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะทุกคน ไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องกับทุกคน ที่พยายามเข้ามาก่อกวนเรา ในชีวิตจริงๆของคนเรานั้น ทุกคนล้วนมีความพยายามทำลายล้าง อิจฉาริษยาหาเรื่องกัน เราไม่จำเป็นต้องลงไปทะเลาะกับเขาด้วย หรือไม่ต้องไปให้ราคากับคนที่ทำให้ชีวิตคุณแย่ลง หากคุณมีชีวิตที่ดีแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจอะไรแบบนี้ และที่สำคัญ การชนะที่ไม่มีรางวัล ไม่มีเกียรติ ไม่มีความหมายอะไร การเดินออกมาใช้ชีวิตดีๆของคุณ ก็จะเป็นสิ่งประเสริฐสุด เถียงชนะคนในโซเชียลก็ไม่ทำให้เงินเดือนของคุณขึ้น เถียงชนะคนที่ขับรถปาดหน้าคุณ ก็ไม่ทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น เถียงชนะเพื่อนร่วมงานแย่ๆ ก็ไม่ได้แก้ไขอะไรให้ดีกว่าเดิม ใช้ชีวิตดีๆ กับคนดีๆ กับครอบครัวดีๆของคุณไปดีกว่า อย่าลงรถไปกัดกับหมา เปิดเพลงเพราะๆ เปิดแอร์เย็นๆ แล้วไปหาของอร่อยๆกิน แล้วปล่อยให้หมาตัวนั้นโดนรถชนตายไปเอง ข้อคิดดีๆจากแชมป์โลก ขอบคุณที่รับชมรับฟัง สวัสดี